นะครับเรามาตอบ ด้วยการ พันขดลวดนะครับ เราเมื่อเราได้แบบมาแล้วนะครับ ตามวัดขนาดของแบบแล้วนะครับ เราก็ มา พันขดลวดนะครับ ผมจะเริ่มพันขดรันก่อนนะครับแล้วค่อยต่อด้วยขดสตาร์ทนะครับเพราะว่า สิบหก นิ้วนะครับมีขดรันอยู่สี่นะครับอยู่สี่ แล้วก็ขด สตาร์ทก็มีอยู่สี่ขดนะครับก็ แบบฟอร์มตัวนี้ก็ใช้พัน หนึ่งตัวได้เลยนะครับหนึ่งตัวได้เลยนะครับเพราะเป็นสิบหกนิ้วมันจะไม่มี รันเล็กรันใหญ่นะครับ เมื่อเราได้ขนาด เราก็ สอดแบบเข้าไปนะครับ ในการวางนะครับการวางเครื่องนะครับ เราจะ อยู่ที่ เครื่องกอของท่านนะครับเครื่องกอของท่านว่า คุณใส่ตัวนับแบบดิจิตอลหรือธรรมดานะครับหรือใช้ตัวเลขอยู่ใน เครื่องกอเลยนะครับ เราก็ หวังว่านะครับผมก็ทำคลิปสอนอยู่นะการใช้เครื่องนะครับการใช้เครื่องแต่ละเครื่องนะครับ เครื่องนี้ผมจะไม่ดูอยู่ตัวนี้นะครับเราจะดูในตัวเลขดิจิตอลตัวนี้นะครับในการนับรอบนะครับ นะครับ ก็เริ่มพันคราวนี้สิบหกนิ้วนะครับผมใช้เบอร์สามสิบหกนะครับกับสามสิบเจ็ด นะครับ ขดรันนะครับผมจะใช้เบอร์สามสิบหกก่อนนะครับ เราก็เอาลวดมานะครับวางนะครับเราจะวาง ขดลวดตัวนี้นะครับอยู่บนพื้นหรือนะครับอาจจะเป็นโต๊ะยาวโต๊ะใหญ่ก็แล้วแต่ท่าน จะวางอยู่ข้างล่างของเครื่องกอนะครับ ของเครื่องกอ แล้วก็ การลอง การลองลวดนะครับ ก็คือพยายามหาเทคนิคของตัวเองนะครับว่าเราจะทำยังไงไม่ให้ลวดตีกระจายออกมาตอนช่วงที่มันเอ่อเรากออยู่นะครับเราก็หาอะไรครอบมันไว้นะครับพันนะครับอย่างเช่นเศษกระดาษหรือพลาสติกครับ วางไว้ข้างล่างนะครับ อันนี้ปลายสายนะครับเราก็ ม้วน ยึดให้แน่นนะครับยึดให้แน่นอยู่ที่ตรง เครื่อง กอนะครับตรงปลาย จำนวนรอบนะครับ มอเตอร์สิบหกนิ้วตัวนี้นะครับ สิบหกนิ้วตัวนี้นะครับ หนา ยี่สิบห้า มิลนะครับ ผมจะเอารอบ ห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ห้าร้อยแปดสิบ ของเบอร์ สามสิบหก นะครับ เราก็เปิดนะครับ ตัวนับดิจิตอลนะครับ ก็จะแสดงตัวเลขเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ นะ เริ่มกันเลยนะครับ กดแรกนะครับ กดรัน เราจะ จับเส้นลวดนะครับ เบาๆนะครับ อย่าดึงเส้นลวดนะครับ เราจะแตะจับให้มันเส้นลวดวิ่งผ่านมือเราไปนิ่มๆนะครับ เลยมาสองครับ หนึ่ง สอง ถอยหลังมานะครับ ก็รีเซ็ตนะครับ ห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ห้าร้อยแปดสิบนะครับ ก็ reset ใหม่ นะครับก็พาดสายมาเลยนะครับ คือ สายเข้าทางไหนก็พาดเข้าทางนั้นนะครับ ใน ในแบบฟอร์มนะครับ ก็ reset นะครับ ก็ reset นะครับ รอบสุดท้ายครับ กด run อ่าเรียบร้อยครับ เราก็ เตรียมตัดนะครับก็คือพาดสายนะครับมาม้วนไว้ที่เดิม นะครับนี่คือขดรันเราเสร็จแล้วนะครับ ก็กรรไกรตัดเลย นะครับ ขดรัน ขดละ ห้าร้อยแปดสิบนะครับ รีเซ็ตไว้นะครับคราวนี้นะครับเราก็ ต่อด้วยขด สตาร์ทนะครับเบอร์สามสิบเจ็ดนะครับ ขดสตาร์ทนี้นะครับผมจะเอาครึ่งหนึ่งของ ห้าร้อยแปดสิบนะครับครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง อันนี้ขดสตาร์ทอยู่นะครับ เรายังไม่ หมายนะครับเรายังไม่หมายหรือทำสัญลักษณ์ไว้ ว่าขดสตาร์ท เราจะตีไว้เปล่าๆหาที่เกาะที่วางไว้ให้แน่นๆแล้วก็พาดสายข้ามมาเลยนะครับพาดสายข้ามมาช่องแรกของขดสตาร์ท ก็คือช่องที่ว่างอยู่ นะครับกดกดที่หนึ่งกดสองกดสามกดสี่นะครับเป็นกดสตาร์ทอันนี้นะครับจำนวนรอบนะครับผมจะเอาครึ่งหนึ่งของ ขดรันนะครับขดรันก็ สี่ ห้าร้อยแปดสิบ ก็เป็น สี่ก็สองร้อยห้าร้อยก็ สองร้อยห้าสิบ ผมตีเป็นสามร้อย นะครับ ตีเป็นสามร้อย อ่ะ ขดสตาร์ทผมตีเป็นสามร้อยนะครับ เอาสามร้อย ยี่สิบนะครับสามร้อยยี่สิบ อ่ะต่อครับสามร้อยยี่สิบรอบนะครับ สามร้อยยี่สิบ ก็พาดสายมาอีกช่องถัดมานะครับ เป็นสามร้อยยี่สิบต่อ ยี่สิบ พาดมาครับ ที่สตาร์ทนะครับ สามร้อยยี่สิบ ขดสุดท้ายครับขดสุดท้ายของขดรอบของลำ สามร้อยยี่สิบครับ แล้วก็ ตัดปลายสตาร์ทนะครับ เผื่อไว้นะครับเผื่อไว้ สักคืบหนึ่งนะครับสักคืบหนึ่ง นะครับสักคืบหนึ่ง แล้วก็พันรวบสายรวบปลายไว้นะครับ พันรวบ ปลายไว้ให้มั่นนะครับ อย่าให้มันหลุดนะครับ นะครับ รีสตาร์ทไว้ อันนี้นะครับ ขด โชคนะครับ ผมจะ พันโชคสองรอบนะครับคราวนี้เรามาทำเครื่องหมายไว้นะครับ เราจะทำหมายแบบไหนก็ได้นะครับพันหรือมัดเป็นม้วนนะครับ ทำให้ ตัวเองรู้นะครับว่าอันนี้คือขดโชคหนึ่งนะครับอันนี้คือขดโชคสองนะครับผมจะพัน ม้วนๆไว้แบบนี้นะครับม้วนๆไว้ แล้วก็ พันรวบ ปลายสายไว้ อยู่ที่เดิมครับ แล้วก็ <coughs> พาดสายมานะครับ <coughs> พาดสายมาในขดสตาร์ทขดแรกครับ เราเริ่มพันขดสตาร์ทขดไหนนะครับเราก็พาดมาขดนั้นนะครับเราจะพันทับขดสตาร์ทเข้าไปสี่รอบนะครับนี่คือขด โชคหนึ่งนะครับ ผมจะพันโชคหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบรอบครับ <coughs> เริ่มเลยครับ มันก็จะเร็วนิดนึงนะครับเพราะขดโชคร้อย มันแค่ร้อยรอบเอง แล้วก็ถัดมานะครับขดที่สอง พันข้ามมาเลยนะครับขดที่สามนะครับ ต่อด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบรอบครับ อ้าวเลยสองรอบ นะครับ ข้ามมาครับข้ามมาฝั่งนี้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบครับ โอเคนะครับก็ตัดสายเผื่อเหมือนกันครับสักคืบหนึ่งนะครับ เราก็ทำหมายไว้เหมือนเดิมครับหมายไว้เราทำหมายไว้แรกๆยังไงเราก็ทำหมายไว้แบบนั้นนะครับผมพันไว้ม้วนไว้ นะครับ ก็หาที่รวบสายไว้ รวบปลาย จับยากจังเลย นะครับ ดึงปลายไว้นะครับ ให้เป็นเป็นระเบียบอ่าคราวนี้นะครับ ขดโชคที่สองครับก็ผมจะทำหมายไว้สองทบครับทบแรกก็เป็น ซี หนึ่ง นะครับ ซี สอง โชคสองก็ทำหมายไว้แล้วก็ม้วนไว้ ในลักษณะที่มันแตกต่างกัน นะครับก็ม้วนไว้แล้วก็ทบมาก็จะเป็นสองหนึ่ง พันไว้ที่เดิมครับ พันไว้ที่ หัวของ นะครับ แล้วก็พาดมา พาดมาขดสตาร์ทเหมือนกันครับหรือขดโชคหนึ่งเหมือนกัน ลงตรงไหนนะครับก็เอาให้มันลงตรงนั้นนะครับ คราวนี้โชคหนึ่งนะครับผม restart พันหนึ่งร้อยรอบนะครับผมเอาหนึ่งร้อยรอบ <coughs> เอ่อโชคสองนะครับโชคสองหนึ่งร้อยรอบ อ่าโชคสองจะเร็วหน่อยนะครับ เพราะร้อยรอบเองครับโชคสอง <coughs> ร้อยสุดท้ายครับ โอเค ก็ตัดเผื่อไว้เหมือนเดิมครับ คือจะคืบหนึ่ง ก็ม้วนไว้ในลักษณะเราม้วนเริ่มต้นยังไงนะครับ สองทบเราก็ม้วนสองทบนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันชกหนึ่งชกสองนะครับ เราก็จะได้รู้นะครับว่า ตรงปลายนี้เป็นชกหนึ่งชกสองครับ เก็บเรียบร้อยก็เก็บลวดครับ นะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับในการพัน ขดลวด หนึ่งตัวนะครับ ในการพันเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณสิบกว่านาทีเองนะครับ สิบกว่านาที ที่ถึง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นาทีนะครับ ก็อาจจะเป็น ผมคอยพูดนะครับ ในการถ่ายคลิปมันก็ต้องใช้เวลานะครับ ในการอธิบายอาจจะอธิบายสั้นที่สุดแล้วนะครับ ทำให้มันเร็วที่สุดนะครับ หวังว่าสมาชิกคงเข้าใจในในการพันนะครับ จำนวนรอบนะครับ เราอย่าเพิ่งไป ตีความหมายนะครับ ว่าดีไม่ดีนะครับ เราใช้พื้นฐานในการพันในการเริ่มต้นในการพันให้ได้ก่อนนะครับ เมื่อเรามีเทคนิคแล้ว จำนวนรอบเราจะรู้โดยอัตโนมัติเองนะครับ ในการเทคนิคต่างๆ หาขดลวด หาค่าโอห์มแต่ละขด นะครับ หรือขดรวมทั้งหมดเลยสี่ขด แล้วเราก็มา ตี ตีแผ่กระจาย ตีแตก ทำให้เป็นสูตรของเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปแนะนำในการหาค่าโอห์มนะครับ แล้วก็มาวัดค่าโอห์มจำนวนรอบนะครับ กี่รอบได้กี่โอห์มนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ การพันมอเตอร์ สิบหก นิ้ว นะครับ หนาก็ ยี่สิบ มิลนะครับ ในตัวนี้ครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็ทำการแกะลวดตัวนี้ออกนะครับ แกะขดลวด รัดเชือก แล้วก็เตรียมใส่ขดลวดต่อไปนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ปิดเครื่อง